พันธุ์พืช
สภาพอากาศเป็นพื้นที่สภาพอากาศร้อน พื้นที่ร้อน ไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ที่ว่า มันมันประเทศหนาวเมืองหนาวปะเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศ เขาเรียกว่าสภาพอากาศร้อนเป็นเมืองร้อน
ก็ดินประเภทไหนเหมาะสำหรับการปลูกทุเรียนมากที่สุด ดิน
ดินปลูกทุเรียนดินเหนียวปนทราย
แล้วก็ปลูกทุเรียนในที่พื้นที่ลุ่มกับพื้นที่น้ำท่วมขังเราทำพันธุ์พืช
อันเดียวกันเลยนะ ที่ลุ่มกับที่น้ำท่วมขังคือเราต้องทำต้องทำก็ได้ทำโคก
น้ำ น้ำท่วมขัง
ยกโคก ต้องยกโคก ก็เรียกโคกเพ่นะฮะไหนโนกันดิ
เออแล้วก็การปลูกทุเรียนร่วมกับพืชชนิดอื่นมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร
ข้อดีและข้อเสียข้อข้อดีคือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะข้อดีคือมันเป็นต้นไม้ที่ว่าบังลม บังบังแดดตอนเหล็ก ตอนเหล็กกันนะตอนเหล็กก็คือเป็นถ้าปลูกรวมกับคนอื่นนะมันจะเป็นเหมือนกับปลูกกล้วย
อืม อืม
อ่ามันจะเป็นการบังลมบังแดดความร้อนความให้ความชุ่มชื้นมันมันไม่ร้อนเกิน ถึงข้อเสีย ข้อเสียคือ พอช่วงใหญ่ ช่วงใหญ่มันจะเป็นช่วงใหญ่ส่วนมากข้อเสียคือ มันจะเป็นการ ปิดกันปิดกัน เรียกว่าปิดกันแสงต้นไม้ ปิดกันแสง ไม่ให้ต้นไม้ได้รับแสงเต็มที่
แล้วก็ระยะห่างที่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนแต่ละต้นเท่าไหร่ ระยะห่าง
ระยะ ระยะห่าง เอาตามวิชาการเอาตามวิชาการ สิบคูณสิบ สิบเมตรคูณสิบเมตร
แล้วก็วิธีการปลูก
นั่นตามไอ้นั่นนะฮะนักนักวิชาการที่เขาว่าอะ
อืม
แต่ว่าตามความเหมาะสมมันมีอีกแบบหนึ่งตามความเหมาะสมแต่ละพื้นที่มันอีกแบบหนึ่ง
อืมแล้วก็วิธีการปลูกทุเรียนจากเม็ดและการตอนกิ่งต่างกันอย่างไร ปลูกจากเมล็ดกับ
เม็ด และตอนกิ่ง
ตอน
เม็ดคือทำให้ทุเรียน กลายพันธุ์ได้เนื้อมันจะกลายรสชาติจะกลาย เนี่ยครับเม็ด ลูกที่ว่าเป็นเป็นลูกขึ้นมาแล้ว เนื้อจะกลายรสชาติจะกลาย ทรงรูปลูกก็จะกลาย ถ้าว่าปลูกทาบกิ่ง จะเหมือนเดิมจากพันธุ์ต้นเดิมทุกอย่าง และกับการ การ ให้ผลผลิตลาว ปลูกเม็ดจะช้าว่า การ ปลูก
ตอนจริง
อืมตอนกิ่งหรือว่าเสียบกลางเสียบยอด
อืมแล้วก็
ให้ผลผลิตช้า
เทคนิคในการเลือกต้นกล้าทุเรียนที่แข็งแรงและสมบูรณ์อย่างไร
อืม
เลือกต้นกล้าต้นทุเรียนคือต้นที่เลือกต้นที่สมบูรณ์นั่นเขาเลือกคือ
เลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์
อืมที่จะเอาไปปลูกไหม
ต้นกล้าที่สมบูรณ์ที่เราต้องต้องรู้ก่อนว่าเราจะปลูก ทุเรียนอายุอ๋อหนึ่งคือต้นกล้าที่สมบูรณ์นี่นะ เราต้องไปแลตอนหนึ่งตอนอวบ
อืม
สองใบ ใบไม่ไม่ก็เรียกใบไม่ ใบเขียว ใบจะเขียวตอนจะอวบ และตอนไม่เป็นไม่เป็นสีน้ำตาล ตลอดทั้งตอนตอนจะออกเป็นสีน้ำตาลแก่โคนและ กลางกลางตอนจะออกเป็นสีเขียวเขียว คือตอนที่สมบูรณ์
แล้วก็การใช้สารกระตุ้นการออกดอกในผลทุเรียนมีผลดีและผลเสียอย่างไร
ผลดีและผลเสียจ่ายสารกระตุ้น
กระตุ้นดอก
จ่ายสารกระตุ้น มันก็มีผลผลดีคือ ให้ผล ให้เขาเรียกให้ผลผลิตที่ อืม ตรง ตามเป้าหมายที่เราต้องการ และก็ให้ดอก ให้ดอกที่เยอะ
อืม
แต่ถ้าว่าผลเสียคือ หลังจาก ตรงหลังจากตัดแต่งลูก หลังจากตัดแต่งลูก ต้นไม้จะจะทรุดโทรม ก็เป็นการกระตุ้นกระตุ้นให้ออกดอกที่ว่าบางทีต้นไม่สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ในสวนต่างแปลงอาจจะไม่เหมือนกันแต่ต้นสมบูรณ์เรากระตุ้นดอกมันจะออกมาก
อืม อืม
พอดอกออกมาก อ่ามัน เขาเรียกว่าลูกหลายคนมันจะกินน้ำเลี้ยงกินข้าวมากกินนู่นมากกินนี่มาก ถึงพอกินมากตอนมันจะโทรม
อืม
พอตอนโทรม นั่นคือผลเสียของการของการฉีด สารเร่งกระตุ้น
อืม
ถ้ามันออกแบบธรรมชาติของมันตอนสมบูรณ์ขนาดนี้มันจะออกประมาณนี้ตอนตอนตัวใบเหลืองใบไรมันจะออกทีนึงคือออกประมาณกับของถือว่ามันมีมีอาหาร
อืม แล้วก็มีวิธีการให้น้ำแบบไหนช่วยให้ทุเรียนเติบโตแข็งแรงที่สุด ให้น้ำพันธุ์
ให้น้ำแบบไหน ให้น้ำแบบ แบบให้แบบใจว่าสปริงเกอร์ ระยะเวลาการให้แล้วแต่แต่ละพื้นที่ ให้น้ำว่าจะเป็นเกลือน้ำจะไม่แฉะน้ำจะไม่ขัง ต้องให้น้ำตอนเช้าถ้าทุเรียนเล็กให้เช้า เช้ากับค่ำ ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
เช้าครึ่งชั่วโมงค่ำครึ่งชั่วโมง
คือทำ อืม แล้วก็คุณมีวิธีบำรุงต้นทุเรียนให้แข็งแรงและทนต่อโรคอย่างไร
วิธีการดูแลทุเรียนให้แข็งแรง
ตอนแข็งแรงแล้วก็ให้ทนต่อโรคทำพันธุ์
ทนต่อโรค ให้แข็งแรงหนึ่ง มันมันต้องเกี่ยวกับสภาพอากาศที่หนึ่งแล้วใช่ไหม หนึ่งสองเกี่ยวกับปุ๋ยการให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ยตาม ลักษณะของต้นไม้แต่ละช่วงของต้นไม้ ให้ปุ๋ยให้ยา การใช้ปุ๋ย ถ้าว่าให้ปลอดจากโรคมากที่สุดต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
หรือว่าอินทรีย์เคมี นั่นคือที่ว่า ปลูกทุเรียนแล้วให้ปลอดจากการเป็นโรค ถ้าใช้ เอ่อเคมีเมื่อไรเคมีมากเมื่อไรนั่นคือโรคจะเข้ามาเร็วเท่านั้น ใส่ปุ๋ยเยอะใส่ปุ๋ยน้อยๆแต่ใส่เรื่อยๆถ้าใส่ ใส่มากทีเดียวก็คือเรียบร้อยเหมือนกัน การให้ปุ๋ยนั่นคือการให้ปุ๋ยการดูแลทุเรียน ให้น้ำ ดูแลช่วงแล้งให้น้ำ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเรื่อยๆ
แล้วก็ต่อไป
อืม
เออควรตัดแต่งกิ่งพันธุ์พืชเพื่อให้ลดความเสี่ยงจากลมแล้วก็พายุ
อืม
ควรแต่งกิ่งพันธุ์พืชเพื่อให้ที่แบบให้ต้นมันยังคงสภาพ ให้ให้ต้นมันยังมันยังคงสภาพเพื่อได้ว่า ลดอะไรนะเพื่อให้เสี่ยงจากให้ลดการเกิดพายุอะไรแบบเนี้ยเพื่อไม่ให้ต้นมันเสียหาย
อืมอืมอืม อืม การตัดแต่งกิ่งการตัดแต่งกิ่งทุเรียน เอ่อเราแต่งกิ่ง ช่วงที่ว่า ทุเรียน อายุสองปีขึ้น
อืม
เราต้องแต่งกิ่งทุเรียนถึง การตัดแต่งกิ่งทุเรียนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูก เพื่อถูกภัยพิบัติของลมใช่ไหมที่ตามเดียว
จ้ะ
อืม หนึ่ง คือเราต้อง ตัด ทำทรงปุ่ม
อ่าทำทรงภูมิ
ตัดแต่งทรงปุ่ม
อืม
สอง และลักษณะต้นความสูงของต้น
อืม
ตัดคือตัดเราเรียกว่าตัด อ่าตัดยอด ตัดแต่งความสูง อย่าให้มันสูงเกินตามสภาพตามสภาพพื้นที่บางที่พื้นที่ พื้นที่ก็เรียกพื้นที่ลาดชัน
อืม
พื้นที่ลาดชันก็ต้นก็เราตัดให้มันต่ำถ้าพื้นที่ราบ เราก็ว่าประมาณเท่าไร คือตามสภาพแต่ละแต่ละพื้นที่นะแต่ว่าคือตัดแต่งต้องตัดแต่งให้ แต่งกิ่งให้โปร่งตัดกิ่งห่างฉางออกตัด ตัดแขนงตัดอะไรคือทำให้โปร่งก็แล้วกันให้ให้นั่นที่สุด
แล้วก็ เอ่อวิธีการดูแลทุเรียนเมื่อทุเรียนติดผลนั้นเมื่อว่าพ่อมันเพิ่งเริ่มติดซึ่งกับวิธีการดูแลพันธุ์พืชเพื่อที่จะว่าไม่ให้ให้มันติดโรคให้มากที่สุด
อืมอืม นั่นเออ การดูแลทุเรียน
อ่ะ
เอ่อ ให้ติดผลได้มากที่สุด
อืม
หนึ่งวิธีการให้ให้ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยบำรุง
อืม
สองวิธีการให้น้ำให้ถูก
อืม
ให้ถูกวิธี การให้น้ำหรือว่าให้ปุ๋ยทั้งสองอย่างมันประสานกับอากาศทางภายนอก ถ้าอากาศถ้าอากาศสภาพคงที่สภาพดีๆ การให้ปุ๋ยแต่ละช่วงของลูกอะลูกขนาดเท่าไข่ไก่เราให้ ทีหนึ่ง ลูกเท่ากระป๋องนมเราให้ทีหนึ่งการให้ปุ๋ยและง่ายๆให้ปุ๋ยบำรุงลูกเออ เราต้องให้ปุ๋ยบำรุงลูก ตอนที่ลูก เท่าก็เรียกเท่าไข่ เท่าไข่ไก่ เริ่มให้อาหารให้ทีละหน่อยให้ปุ๋ยบำรุงลูกทีละหน่อยทีละหน่อย อย่าไปให้เยอะ ให้ไป สิบห้าวันทีหนึ่งสิบห้าวันทีหนึ่งสิบห้าวันทีหนึ่ง
แล้ว
วิธีการปุ๋ย
แล้วก็เหมือนกับว่าพ่อว่ามันติดดอกใช่ไหมถึงกับ
อืม
ดอกอะมันยังขีระยะก่อนที่ว่ามันจะออกมาเป็นโลกก่อนที่จะติดโลก
อ๋อ ดอกของมัน กี่ระยะล่ะ ตาปู ตาปู เกลือพวงโอ้ย รายระยะบอกไม่ถูก ถึงที่เอาถูกระยะไหมที่เอาไหม
อ่ะไม่เอาแบบรวมๆก็ได้อะสิ
ขาวๆก็ได้
มันมีอยู่หลายช่วงทุเรียนนะมันมีช่วงแรกก็เรียกว่า ช่วง ช่วงไข่ปลามาเริ่มเริ่มไอ้นั่นออกมานะ
อืม
เห็นเป็นไข่ปลาพอไข่ปลาเสร็จก็เรียกว่าตาปู
อืม
ว่าตาปูเสร็จมันจะเป็นมะเขือพวง มะเขือพวงเสร็จ โอ้ยอะไรเลยวะ มันมีดอกบานเนี่ย ดอก อะไรเนี่ย อ๋อบอกไม่ถูก ยังอยู่ หกเจ็ดช่วงนะใช่ป่ะ
อืม แล้วก็วิธีป้องกันไม่ให้ทุเรียนร่วงก่อนการเก็บเกี่ยวทำผืน
รวงนี่หมายถึงรวงสุกหรือรวงอะไร
ร่วงร่วงสุก สแบบเหมือนกับทุเรียนที่แบบถ้าสมมติว่ายังไม่ถึงเวลาที่เก็บที่อันที่พยายามอย่าให้มันล้นลงมาก่อนนั้น
อืมอืมอืม อ๋ออืมอืมอืม
มีวิธีการแก้ปัญหาปัญผือมังอย่าให้มันล้นลง
ทุเรียน อ่าการเก็บทุเรียน อย่าให้มันเสียของจากกระแทกการกระแทกกับพื้น
อ่า
อ่าก็เก็บโดยการวิธีตัด
อืม
อ่าหมอนทองก็ตัดประมาณร้อยสิบวันก็ตัดทุเรียน ถ้าว่าเป็นประเภทประเภท ก็เรียกประเภทอะไรล่ะ สายพันธุ์อื่นๆน่ะอยู่ประมาณร้อยวัน ก็ตัดแล้วเรียน
แล้วก็เอกลักษณ์ของทุเรียนทรายขาวกับทุเรียน ที่อื่นนั้นแตกต่างกันพันปือมีเอกลักษณ์พันปือให้ว่าเนียนคือทุเรียนทรายขาว มีแบบมันน้ำเนื้อน้วยรสชาติอะไรมัน
อืมนั่นมันก็เรียกหมอนทองใช่ไหม
อืม
ไอ้ ทุเรียนหมอนทองใส่ขาวเปลือกบาง
อืม อืม
น้ำ เปลือกบางน้ำเล็ก
อืม
เนื้อ เนื้อเหลือง เม็ดลีบเม็ดเล็กนะก็
อืม
ไม่ใช่เม็ดลีบ เม็ดเล็ก แล้วก็เนื้อ หวาน หวานก็เรียกหวาน เนื้อเนื้อก็เรียกว่าเนื้ออมกรอบเนื้อหวาน นั่นของทุเรียนสายขาวเนื้อไม่เป็นก็เรียกเอกลักษณ์อันหนึ่งสุด ที่ว่าที่ได้รับ เรื่องที่ได้รับชนะวันนั้นก็คือเรื่องทุเรียนสายขาวหมอนทอง เนื้อไม่เป็นเส้นใย
อ่า
นั่นแหละ ของตะนอกเขาจะเนื้อเป็นใยเป็นใยเป็นเส้นแต่ของสายขาวมันจะไม่เป็นไม่ไม่ไม่เป็นเส้น
อืม อืม
อย่างอื่นเนื้อ คล้ายๆกันเลือกอะเขาเอามาคล้ายๆกันแต่ว่าไปได้เนื้อว่าเนื้อของเราไม่เป็นใย ทุเรียนส่วนมากมันจะเป็นใย
แล้วก็แบบมันมาจากการมันมาจากดินสภาพดินของที่นี่อย่างเดียวหรือว่า
อ่า อืมอืมอืม คือเอกลักษณ์ของทุเรียนไส้ขาว มัน หนึ่งก็คือสภาพดินฟ้าอากาศคือเป็นเป็นส่วนประกอบสำคัญในของทุเรียนหมอนทองไส้ขาว ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์หมอนทองของชาติอ่าของไส้ขาวนี่นะ เราไปปลูกแถวนาวีก็ไม่ใช่ทุเรียนไส้ขาว
อืม ปัจจัยหลักก็คือดินของที่นี่
ต้อง ดินน้ำอากาศนั่นคือปัจจัยหลักของที่ว่าทำให้ทุเรียนทรายขาวมีชื่อ
อืม
ไม่ว่าเราจะซื้อ พันธุ์ทุเรียนมาจากทรายเอ่อมาจากชุมพรมาจากอะไรก็แล้วแต่เอามาปลูกในทรายขาว มันก็จะกลาย
เป็นทุเรียนทรายขาว
เป็นทุเรียนทราย
เป็นทุเรียนทรายขาวเนื้ออะไรมันเหมือนหมดนอกจากผิวบางทีอาจจะออกเขียวมั่ง แต่ว่าของมันมันแต่ว่า มันก็ทุเรียนแถวชุมพรที่ว่า เอ่อมันทำ ทำพันธุ์สายสายเอ่อกลายสายพันธุ์มาไม่รู้กี่ชั้นมาถึงมาปลูกในบ้านเราบางทีอาจจะเขียวกันยัง แต่ว่าทุเรียนทรายขาวบ้านเราจริงๆคือเปลือกจะเหลือง
อืม
เป็นเปลือกทอง
แล้วก็ ทุเรียนนี่ใช้เวลากี่ปีถึงจะเริ่มให้ผลผลิต
ทุเรียน
ของที่นี้
เอาเอาเอาแบบ แบบกลางๆไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่เคมีไม่ใช่นั้นนะ
อ่าไม่ใช่ยาแดง
เออทุเรียนแบบบ้านๆปลูกแบบ บ้านๆก็คือทุเรียนไม่เกินเจ็ดปีเป็น
ไม่เกินเจ็ดปี
ไม่เกินเจ็ดปีถ้าว่า ใช้เคมีช่วยใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยอยู่ประมาณสี่ปีห้าปีก็เป็น
แล้วก็ มันก็เอ่อตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็นขึ้นมาแล้วมันกี่ปีวางจะแบบ
อืม
มันมันทำให้มันตะมันไม่ออกลูกอะนะมันออกลูกได้มะนานนานสุดนั้นกี่ปีได้หลังจากที่มันออกุ
อืม ท เรียน ออกลูก เป็นให้ผลผลิตนะทุเรียนให้ผลผลิตกี่ปี
อ่าให้ผล อืม
มัน เป็นร้อยปี ร้อยปีขึ้นอยู่ในว่าอ่านี่คือแหล่งที่ว่า ทุเรียนสภาพสมบูรณ์ไม่เป็นโรคไม่เป็นไรนะ
อืม
อายุร้อยปีเหมือนกับทุเรียนนู้นเลยเหมือนทุเรียนธรรมดาเลยทุเรียน แต่การที่ว่ามันเสียคือหนึ่งการให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ยให้เคมีไปมันมากอันนั้นคือทุเรียนมันเสียแต่ว่าเคมีไม่มากอยู่แบบ ก็เรียกว่าอยู่แบบธรรมชาติให้มากที่สุดอายุเป็นร้อยร้อยปี
แล้วก็ ต้นทุนหลักในการปลูกทุเรียนนั้นมีอะไรมั่งที่ ในสวนของตัวเองนั้น
ต้นทุนหลัก
อืม ซื้อพันธุ์ถมดิน
ต้นทุนหลักก็คือ อะไรมั่งอะ
เริ่มแรกที่เราปลูก
ของของของทั่วไปเนาะ
จ้ะ
ของทั่วไปหนึ่ง ต้องมีพื้นที่
อ่าพื้นที่
อ่าพื้นที่ สอง อ่าปรับปรับปรุงสถานที่
อ่า
สามระบบน้ำ
อืม
อืม สี่ระบบไฟ
อ่า
อ่า ห้า ปุ๋ย
ปุ๋ย แต่ก็เหมือนกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกอันนี้ประกอบด้วยอะไรมั่งเหมือนกับเราใช้แป๊บใช้
อืมอุปกรณ์อุปกรณ์การปลูก ก็เรียกว่า ไม่ใช่อุปกรณ์การปลูกนะ อุปกรณ์ที่ใช้ในสวน
อ่า
อ่า อุปกรณ์ที่ใช้ในสวนที่ เอ่อปลูกทุเรียนนะหนึ่ง เอ่อ ปั๊มน้ำสอง อ่า เขาเรียกอะไรนะแป๊บนั่นเนาะ
อืม
แป๊บสปริงเกอร์ อ่าเครื่องตัดหญ้ามีดพร้า คือต้องยังหมดจอบ ไว้ตัดหญ้าไว้คือนั้นอุปกรณ์การเกษตรต้องยังหมด อ่าละเอ้ยรถแต่ละคัน
แล้วก็ คำถามหนึ่งเลยก็คือเหมือนกับว่าในชุมชนนี้ต้องการให้หน่วยงานหรือว่าจากไหนมีการสนับสนุนเกี่ยวกับต้นทุเรียนของ ในในทรายขาวมั่ง
สนับสนุน สนับสนุนปั้นปั้นทุเรียนเนาะ
อืม
อะไรปั้นปือลองว่า
เหมือนกับสนับสนุนเหมือนกับอยากให้เขามาอบรมให้ความรู้ให้เขามา
อ๋อ
ช่วยทำการการตลาดอะไร
เออให้ช่วยเข้ามาช่วยทำการตลาดให้หรือว่าอย่างเรื่องอะไรมั่งที่ต้องการที่จะให้หน่วยงานภายนอกนั้นเข้ามา
อืม จะเอาอะไรดีถ้าคนอื่นเราเราเบอร์เราการตลาดก็เบอร์เราไปอบรมแล้ว การปลูกทุเรียนก็บุก็มาอบรมแล้วทำปุ๋ยก็อบรมให้แล้ว คนมาเราไม่เอาอะไร เอาการตลาดเลยไง
การตลาด
เออ อย่างน้อยมาชี้แจงเรื่องการทำตลาดออนไลน์
อืม
อืม
การตลาดออนไลน์
อืม
เอาละมั้งดูสิดู